สวัสดีครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวล่าสุดของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับ เอลนาซิอองนาวครับสื่อชื่อดังในสเปนนี่ออกมาระบุว่าตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กำลังมีการพิจารณาที่จะไปดึงตัวอังเดรลูนินผู้รักษาประตูมือสองของเรอัลมาดริดเข้าสู่ทีมหลังจากที่ตอนนี้เริ่มจะหมดความอดทนครับกับผลงานของทางด้านอังเดรโอนาน่าแม่โอนาน่านี่ก็บ่งบอกนะครับว่าเป็นลูกรักของทางด้านเอริกเทนฮากอย่างแท้จริงครับแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์อาจจะมีการพลิกผันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อังเดรลูนินนี่มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่เขาจะย้ายออกจากเรอัลมาดริดแล้วความเป็นไปได้นี่สูงมากๆด้วยเพราะว่าฝั่งของทางด้านเรอัลมาดริดไม่สามารถจะการันตีตัวจริงให้กับลูนินได้พวกเขามีทิบัวคูตัวนะครับคือปกติแล้วทิบัวคูตัวก็จะเป็นมือหนึ่งของทางด้านเรอัลมาดริดอยู่แล้วแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วทางด้านคูตัวนี่มีปัญหาอาการบาดเจ็บตั้งแต่ต้นฤดูกาลอังเดรลูนินนี่ก็เลยได้รับโอกาสจริงๆตอนแรกเป็นเกป้านะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนี่เกป้าฟอร์มตกลงนะครับแล้วก็เป็นทางด้านอังเดรลูนินแล้วก็ยึดมือหนึ่งยาวๆเลยนะครับพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าแต่ว่ารอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ยังเป็นหน้าที่ของทางด้านทีบัวคูตัวครับที่หายเจ็บกลับมาทันเวลาอังเดรลูนินก็รู้สึกน้อยใจครับบอกว่าแม่ผมพาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศจริงๆแล้วผมก็ควรที่จะได้รับโอกาสสิแต่ว่าเรอัลมาดริดยังคงเลือกทางด้านทีบัวคูตัวครับ ลูนินยื่นคำขาดให้กับเรอัลมาดริดนะครับว่าถ้าหากจะให้เขาอยู่กับทีมต่อจะต้องให้เขาเป็นมือหนึ่งซึ่งเรอัลมาดริดปฏิเสธครับก็เลยทำให้มีข่าวออกมาค่อนข้างจะหนาหูว่าอังเดรลูนินกำลังพิจารณาครับที่จะย้ายทีมจริงๆแล้วก็มีข้อเสนอจากทางด้านอาร์เซนอลนะแล้วก็รวมถึงเชลซีด้วยที่อยากจะได้อังเดรลูนินแต่ว่าตอนนี้ครับเอราซิอองนาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังให้ความสนใจด้วยอย่าลืมนะครับว่าเรานี่ยังไม่มีผู้รักษาประตูมือ2ที่ว่าดีๆอ่ะครับคือถ้าอังเดรลูนินมานี่ก็เอามาแข่งกันกับโอนาน่าเลยนะครับสลับกันเป็นมือ1มือ2ได้เลย เอริกเทนฮากนี่ได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ของทางด้านเมทไทเดลิทนะครับจริงๆแล้วเดลิทนี่มีข่าวมาก่อนยูโรสินะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะตกลงสัญญาส่วนตัวกับเดลิทได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ข้อสรุปครับกับฝั่งของไบเยิร์นมิวนิก เอริกเทนฮากออกมาคอนเฟิร์มนะครับหลายๆคนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเดลิทนี่จากนี้จะเป็นยังไงครับ เขาบอกนะครับว่าตอนนี้เราคงต้องดูต่อไปผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเดลิทเนี่ยจะได้ย้ายมาอยู่กับแมนยูหรือเปล่า ผมรู้จักกับทางด้านแมทไทเป็นอย่างดีอันนั้นผมไม่ปฏิเสธหรอกจริงๆแล้วผมต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับเขาเมื่อ2ปีที่แล้วแต่ว่าตอนนั้นเขาตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางด้านไบเยิร์นมิวนิก แม้ตัวของทางด้านเอริกเทนฮากก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแมนยูนี่จะได้ตัวเดินลิ้นหรือเปล่า แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าตอนนี้อำนาจในการตัดสินใจนี่ไม่ได้อยู่ที่ตัวเขาครับ ก็ต้องอยู่กับที่บอร์ดบริหารนะครับ Sporting Director เป็นคนจัดการอะไรก็ตามนะครับถ้าหากแมนยูนี่สามารถจะปล่อยวิกตอร์ รินเดโรฟหรือแฮร์รี่แม็กควายคนใดคนหนึ่งออกจากทีมไปได้ ก็คาดว่าครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถไปซื้อแมทไทเดลิทเข้าสู่ทีม หรืออาจจะได้ทางด้านเจเรตแบรนด์เวตอีกหนึ่งคนก็ได้ เรื่องของทางด้าน ซิมองนะครับนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมงตอนแรกนี่มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงจะหมดหวังไปแล้วนะครับในการที่จะได้ตัวนักเตะคนนี้ แต่ทว่าล่าสุดครับเลอกิฟบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ยังหวังนะครับที่จะปาดทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็คว้าตัวปีกของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงคนนี้เข้าสู่ทีมครับ จริงๆแล้วทางด้านซิมองนี่มีการตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับบาเยิร์นมิวนิกไปได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่ตอบรับครับกับข้อเสนอของบาเยิร์นมิวนิกก็เลยมองว่าแมนยูนี่ยังคงมีโอกาส เอริกเทนฮากนี่ประทับใจผลงานของนักเตะคนนี้มากๆนะครับแล้วก็ต้องการอยากจะได้ตัวเขาจริงๆแล้วฝั่งของทางด้านซิมองนี่ก็เคยทำงานร่วมกันกับรุดฟานนิสรอยด้วยนะครับตอนที่รุดนี่อยู่ที่ทางด้าน PSV ไอน์โฮเฟน ตอนนี้รุดนี่ก็มาอยู่กับแมนยูนะครับก็หวังว่าจะอาศัยความสัมพันธ์ตรงนี้แหละครับกล่อมให้ทางด้านซิมองนี่เปลี่ยนใจนะครับย้ายมาเล่นให้กับแมนยู แต่ว่าการที่จะไปคุยกับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่าฝั่งของเปแอสเชนี่พวกเขาต้องการอยากจะได้ค่าตัวนักเตะคนนี้ค่อนข้างจะสูงครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือถ้าจะเอาแบบซื้อขาดจริงๆก็คงจะต้องปล่อยนักเตะในตำแหน่งตัวรุกออกจากทีมอีกสักหนึ่งคนนะครับอย่างน้อยอาจจะเป็นทางด้านแอนโทนีซึ่งตอนนี้แมนยูก็พร้อมครับ green light แล้วแต่ว่าจะมีใครมายืมตัวหรือเปล่าแมนยูจะปล่อยแบบรูปแบบการยืมตัวนะครับสำหรับท่านแอนโทนีแต่ว่าคนที่จะมาเอาทางด้านแอนโทนีเนี่ยจะต้องจ่ายค่าเหนื่อยทั้งจำนวนเงื่อนไขตรงนี้ครับก็เลยมองว่าแหมอาจจะยากนิดนึงครับแต่ว่าถ้าแอนโทนีไปเราก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่จะได้ตัวทางด้านซีมองครับกรณีมองว่าจะเป็นบรูโน่นะซีมองจะเข้ามาแทนที่ของบรูโน่แต่ดูแล้วแหมน่าจะมาแทนที่ของทางด้านแอนโทนีซะมากกว่าครับ ทางด้านอูกาเต้นะครับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงหลังจากที่ฟาบริซิโอโรมาโนออกมา confirm นะครับว่าแมนยูกับอูกาเต้นี่มีการตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าล่าสุดนะครับฝั่งของอูกาเต้ครับได้มีการกดดันปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างหนักให้ตอบรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะมาในรูปแบบของการยืมตัวหรือว่าในเรื่องของการซื้อขาดก็ตามครับตอนนี้ก็ต้องอาศัยนักเตะนะครับไปกดดันทางด้านเปเชแต่ว่าเปเชนี่คือเขาก็อยากจะได้ทางด้านเนเวสก่อนนะครับเขาถึงจะยอมขายทางด้านอูกาเต้นี่ออกจากทีมครับ แมนยูนี่แหมดูเหมือนว่าจะเตรียมเสื้อให้กับอูกาเต้แล้วนะครับนักเตะยังไม่ได้มาเลยปัจจุบันนี้เล่นกับปารีสแซงต์แชร์แมงเขาใส่เสื้อเบอร์ 4นะครับแล้วตอนนี้เบอร์ 4 ของแมนยูก็ว่างอยู่ฤดูกาลที่แล้วเป็นทางด้านอัมราบัตนะครับนักเตะที่ถูกยืมตัวมาจากฟิออเรนติน่าก็ อัมราบัตกลับไปแล้วนะครับแมนยูนี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะไปเอาอัมราบัตกลับมาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าหากได้อูกาเต้มาก็ไม่รู้จะไปเอาอัมราบัตมาทำไมนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเอาเสื้อหมายเลข4นี่แหละครับมอบให้กับนักเตะชาวอุรุกวัยคนนี้ แล้วฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ก็ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดนะครับบอกว่าคงจะต้องใช้เวลาอีก 2-3 วันครับก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์แมงจะสามารถหาข้อสรุปกันได้นะครับในดีลของอูกาเต้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่กำลังเป็นไปในทิศทางที่เป็นบวกเป็นอย่างยิ่งครับ แมนยูต้องการที่จะขายทางด้านคาซิมิโร่ออกจากทีมนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องรอคอยการตัดสินใจของเอ็นโกโลกองเต้ครับอ้าวเอ็นโกโลกองเต้มาเกี่ยวอะไรด้วย ทางด้านฟิชาเยสนะครับระบุว่าทางเวสต์แฮมนี่ต้องการอยากจะได้เอ็นโกโลกองเต้ครับจากอัลอิติฮัดแล้วถ้าหาก อัลอิติฮัดนี่คือปล่อยกองเต้ไปอยู่กับเวสต์แฮมพวกเขาก็จะมาเอาทางด้านคาซิมิโร่ไปอยู่ด้วยแล้วทีนี้พอคาซิมิโร่ได้ย้ายไปเล่นให้กับอัลอิติฮัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะมีเงินนะ ในการที่จะไปหาซื้อนักเตะคนอื่นๆนะครับที่เราต้องการ เขาก็มองกันนะครับว่าคืออูกาเต้เนี่ยมาแน่นอนนะครับมาแทนที่ของทางด้านคาซิมิโร่นี่แหละแต่ว่าถ้าหากคาซิมิโร่ไม่อยู่นี่ยิ่งดีครับเพราะว่าเราก็จะมีพื้นที่ว่างนะครับก็จะมีการประหยัดค่าเหนื่อยลงแล้วก็จะเอาเงินที่ขายคาซิมิโร่ให้กับอัลอิติฮัดเนี่ยไปซื้อนักเตะคนอื่นเข้าสู่ทีมตอนนี้ก็คงต้องเชียร์กองเต้นะครับว่าให้ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเวสต์แฮมครับแต่ว่ากองเต้นี่แต่ก่อนก็เคยเล่นในลอนดอนอยู่แล้วนะครับประสบความสำเร็จอย่างมากก็ตอนที่เล่นให้กับเชลซีก่อนหน้านั้นก็กับทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับ ทางด้านราบิโอนะครับนักเตะมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสอดีตนักเตะของทางด้านยูเวนตุส รายข่าวจากทีมทอล์คครับระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพูดคุยกับฝั่งของราบิโอแล้วนะครับและราบิโอครับตอบตกลงครับที่จะย้ายมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ราบิโอได้มีการแจ้งไปที่เซอร์จิมแรดคลิฟและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะเซ็นสัญญากับแมนยูมากกว่าลิเวอร์พูลและตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่กำลังหาหนทางครับในการที่จะตกลงสัญญาส่วนตัวกับราบิโอให้ได้ โดยคาดว่าราบิโอนี่ต้องการอยากจะได้ค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆสัปดาห์ละ 100,000 ถึง 150,000 ปอนด์อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถที่จะดึงตัวราบิโอเข้าสู่ทีมได้มันจะไม่มีผลกระทบ ต่อเนื่องไปที่เคสของทางด้านอูกาเต้นะครับเพราะว่ายังไงแมนยูครับก็จะเอาอูกาเต้เข้าสู่ทีมด้วยแม่เราก็จะได้นักเตะในตำแหน่ง Defensive Midfield พร้อมๆกันนี่ถึง2คนเลยนะครับทั้งทางด้านอูกาเต้ทั้งทางด้านราบิโอครับแม่ค่าเหนื่อยอยู่ที่ 100,000 ถึง 150,000 ปอนด์นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยครับสำหรับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ แล้วก็พบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ